สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4เข้าสู่ห้องเรียนชีววิทยานะคะวันนี้นำความรู้เรื่องคาร์โบไฮเดตมาให้นักเรียนค่ะจุดประสงค์ของการเรียนเรื่องคาร์โบไฮเดตก็คือเพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายโครงสร้างของคาร์โบไฮเดตระบุกลุ่มของคาร์โบไฮเดตรวมทั้งความสำคัญของคาร์โบไฮเดตที่มีต่อสิ่งมีชีวิต คาร์โบไฮเดรตเป็นสารอาหารหลักที่ให้พลังงานกับสิ่งมีชีวิตประกอบด้วยคาร์บอนไฮโดรเจนและออกซิเจนพบได้ทั่วไปเช่นน้ำตาลแป้งเซลลูโลสและไกลโคเจนคาร์โบไฮเดรตแบ่งตามขนาดโมเลกุลได้เป็น3กลุ่มใหญ่ๆคือ 1. โมโนแซคคารายสองไดแซคคารายสามพอลิแซคคาราย โมโนแซคคารายเป็นคาร์โบไฮเดรตที่มีขนาดโมเลกุลเล็กที่สุดมีรสหวานละลายได้ในน้ำโมเลกุลของโมโนแซคคารายประกอบด้วยอะตอมของธาตุคราร์บอนตั้งแต่3-7ถึง7อะตอมเพนโทสและเฮกโซสเป็นโมโนแซคคารายที่พบมากในธรรมชาติเพนโทสเป็นน้ำตาลที่มีคาร์บอน5อะตอมเช่นไรโบสไรบูโรสเฮกโซสเป็นน้ำตาลที่มีคาร์บอน6อะตอมเช่น กรูโคสฟรักโตสและกาแลคโตสเมื่อพิจารณาหมู่ฟังกช์ชันของโมโนแซคคารายเพราว่ามีหมู่ไฮดรอกซิลจำนวนหลายหมู่และแบ่งโมโนแซคคารายได้เป็นสองประเภทคือโมโนแซคคารายที่มีหมู่คาร์บอนิลกลุ่มแอนดีไฮได้แก่ไรบโบสกรูโคสและกาแลคโตสโมโนแซคคารายที่มีหมู่คาร์บอนิลกลุ่มคีโตนได้แก่ ไรบโบลสและฟรักโทสภาพก่อแสดงโมโนแซคคารายที่มีหมู่คาร์บอนิลกลุ่มอันตีไฮเช่นไรบโบสกลูโคสกาแลคโทส,าโทสภาพขอแสดงโมโนแซคคารายที่มีหมู่คาร์บอนิลกลุ่มคีโตนเช่นไรบโบลสสฟรักโทส การนับตำแหน่งของคาร์บอนในสูตรโครงสร้างโมเลกุลของน้ำตาลเฮกโซสให้เริ่มนับจากปลายด้านที่ใกล้กับหมู่คาร์บอนิลเป็นหลักความรู้เพิ่มเติมหมู่ไฮดรอกซิลและอะตอมของไฮโดรเจนที่เชื่อมต่อกับคาร์บอนตำแหน่งที่1ของกรูโคสมีการจัดเรียงในระนาบ3มิติที่แตกต่างกันจากภาพถ้าหมู่ไฮดรอกซิลอยู่ด้านล่างของระนาบเรียกว่าแอลฟากรูโคส แต่ถ้าอยู่เหนือระนาบเรียกว่าเบต้ากลูโคสดังภาพโมโนซัครายเมื่อนำไปทดสอบกับสารละลายเบเนดิกจะให้อิเล็กตรอนกับคอปเปอร์ไอออนในสารละลายเบเนดิกเกิดเป็นคอปเปอร์ออกไซด์ที่มีลักษณะเป็นตะกอนสีแดงอิฐดังภาพ ไดซคคารายประกอบด้วยโมโนซคคารายสองโมเลกุลเชื่อมต่อกันด้วยพันธะโคเวเลนต์เรียกว่าพันธะไกลโคซิดิกไดแซคคารายที่พบมากได้แก่ซูโครสมอลโทสแลคโทสซูโครสประกอบด้วยกรูโคสและฟรักโทสเชื่อมต่อกันด้วยพันธะไกลโคซิดิกแบบแอลฟา12โดยคาร์บอนตำแหน่งที่1ของกรูโคส เชื่อมต่อกับคาร์บอนตำแหน่งที่สองของฟรักโทสซูโครสเป็นน้ำตาลที่พบได้ทั่วไปในผลไม้และพืชต่างๆเช่นน้ำตาลที่ได้จากอ้อยมะพร้าวและตาลตโนดดังรูปมอนโทสประกอบด้วยกรูโคสสอโมเลกุลเชื่อมต่อกันด้วยพันธะไกลโคซิดิกแบบ อัลฟา1 4โดยคาร์บอนตำแหน่งที่1ของกรูโคสเชื่อมต่อกับคาร์บอนตำแหน่งที่4ของกรูโคสอีกโมเลกุลหนึ่งมอนโทสส่วนมากจะไม่พบเป็นอิสระในธรรมชาติพบในมเมล็ดธัญพืชที่กำลังงอกและพบในกระบวนการย่อยแป้งหรือไกโคเจนโดยใช้เอนไซม์อะไมเลส แลคโทสประกอบด้วยกาแลคโทสรวมตัวกับกรูโคสเชื่อมต่อกันด้วยพันธะไกโคเซดิกแบบเบต้า1-4โดยคาร์บอนตำแหน่งที่1ของกาแลคโทสเชื่อมกับคาร์บอนตำแหน่งที่4ของกรูโคสแลคโทสเป็นน้ำตาลที่พบในน้ำนมของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมพอลีแซคคาไรด์ เป็นคาร์โบไฮเดรตโมเลกุลใหญ่เกิดจากโมโนแซคคาไรหลายโมเลกุลเชื่อมต่อกันเป็นสายยาวพอลิแซคคาไรแตกต่างกันที่ชนิดจำนวนและรูปแบบการเชื่อมต่อของโมโนแซคคาไรที่เป็นองค์ประกอบบางชนิดเป็นสายโซ่ยาวตรงเช่นอะไมโลสเซลลูโลสบางชนิดมีกิ่งก้านแยกออกไปเช่นอะไมโลเพคตินไกลโคเจน แป้งเป็นโพลีแซคคาไรด์ประกอบด้วยโมเลกุล2แบบคืออะไมโลสและอะไมโลเพคตินเกิดจากกรูโคสเชื่อมต่อกันเป็นสายยาวอะไมโลสเป็นพอลิเมอร์ของกรูโคสเรียงต่อกันเป็นสายยาวไม่มีการแตกแขนงเชื่อมต่อกันด้วยพันธะไกลโคซิดิกแบบแอลฟา1 4โดยคาร์บอนตำแหน่งที่1ของกรูโคส เชื่อมต่อกับคาร์บอนตำแหน่งที่4ของกรูโคสโมเลกุลถัดไปอไมโลสละลายน้ำได้ไม่ดีทำปฏิกิริยากับสารละลายไอโอดีนให้สีน้ำเงินดังภาพอะไมโลเพกตินเป็นพอลิเมอร์ของกรูโคสเรียงต่อกันเป็นสายยาวและมีการแตกแขนงส่วนที่เป็นสายยาวเกิดจากกรูโคส เชื่อมต่อกันด้วยพันธะไกลโคโซิดิกแบบแอลฟา14เหมือนกับอะไมโลสส่วนที่แตกแขนงเกิดจากกลูโคสเชื่อมต่อกันด้วยพันธะไกลโคโซิดิกแบบแอลฟา16โดยคาร์บอนตำแหน่งที่หนึ่งของกลูโคสมเลกุลแรกของส่วนที่แตกแขนงเชื่อมต่อกับคาร์บอนตำแหน่งที่หกของกลูโคสที่อยู่บนสายยาว อะไมโลเพคตินละลายน้ำได้ดีกว่าอะไมโลสทำปฏิกิริยากับสารละลายไอโอดีนให้สีม่วงแดงอะไมโลเพคตินเมื่อทำให้สุกมีลักษณะใสและเหนียวดูดซับน้ำได้น้อยและเกิดการพองตัวได้น้อยกว่าอะไมโลสไกลโคเจนเป็นพพลีแซคคาไรที่เก็บสะสมในเซลล์ตับและกล้ามเนื้อของสัตว์ประกอบด้วยกรูโคส ที่ต่อกันเป็นสายยาวมีขนงนแต่กิ่งก้านเป็นสายสั้นๆจำนวนมากโครงสร้างของไกลโคเจนคล้ายอะไมโลเพกตินแต่ขนงนของไกลโคเจนมีจำนวนขนานมากกว่าเซลลูโลสเป็นพอลิแซคคาไรที่ประกอบด้วยกลูกโคสจำนวนมากมาต่อกันเป็นสายโซ่ยาวตรงคล้ายอะไมโลสแต่เชื่อมต่อกันด้วยพันธะไกลโคซิดกแบบ เบต้า1-4โดยคาร์บอนตำแหน่งที่1ของกรูโคสเชื่อมต่อกับคาร์บอนตำแหน่งที่4ของกรูโคสในโมเลกุลถัดไปแต่ละสายยึดกันด้วยพันธะไฮโดรเจนภาพนี้แสดงเซลลูโลสเชื่อมต่อกันด้วยพันธะไกลโคซิดิกแบบเบต้า1-4แต่ละสายยึดกันด้วยพันธะไฮโดรเจน เซลลูโลสไม่ละลายน้ําแต่สามารถดูดซับน้ําได้เซลลูโลสเป็นสารประกอบคาร์บอนจากสิ่งมีชีวิตที่มีมากที่สุดในโลกทําหน้าที่เป็นโครงสร้างหลักของผนังเซลล์พืชนอกจากนี้ยังมีพอลีแซคคาไรด์ชนิดอื่นๆเช่นไคตินพบในเปลือกของพวกกุ้งปูมแมลงเพ็กตินพบในผนังเซลพืช เช่นด้านในเปลือกผลส้มโอยังมีคาร์โบไฮเดตอื่นที่มีสายเ็ปไทด์เป็นส่วนประกอบเช่นเพปติโดไกลแคนซึ่งเป็นคาร์โบไฮเดทที่ผนังเซลล์ของแบคทีเรียแป้งเป็นพอลีแซคคาไรด์ที่พบในเซลล์พืชโดยพืชจะเปลี่ยนกลูโคสที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด,ด้วยแสงให้อยู่ในรูปของแป้งแล้วเก็บสะสมไว้ตามส่วนต่างๆเช่นมเมล็ดข้าว ลำต้นสาครูรากมันสำปะหลังรากเท้าใยม่อมแป้งสาคูที่ทำจากต้นปาล์มสาคูเมื่อต้มจนสุกจะมีสีชมพูจางๆมีกลิ่นหอมเหมือนดอกไม้แห้งเนื้อสัมผัสคล้ายไขป่ปลาทว่านุ่มหนึบกว่าการหลายระดับขนมสาคูเปียกทำจากต้นสาคูแท้ๆมันสำปะหลัง ขนมบัวลอยแก้วฟักทองที่ทำจากแป้งมันสำปะหลังต้นเท้าใหญ่ม่อมขนมเทียนแก้วทำจากแป้งเท้าใหญ่ม่อมสำหรับวันนี้นักเรียนคงได้ความรู้ความเข้าใจเรื่องคาร์โบไฮเดตกันแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ในห้องเรียนชีววิทยาค่ะสวัสดีค่ะ